สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่ถกเถียงกันมานาน และเป็นหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา นั่นก็คือคำถามที่ว่าขอมคือเขมรหรือไม่ หลายคนอาจจะคิดว่าคือกลุ่มเดียวกัน แต่ในมุมมองทางประวัติศาสตร์แล้ว เรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด แล้วขอมคือใครกันแน่ ในบันทึกและพงศาวดารไทยโบราณ คำว่าขอมถูกใช้เรียกกลุ่มชนที่เคยมีอำนาจ และมีอิทธิพลในดินแดนสุวรรณภูมิ มาก่อนการก่อตั้งอาณาจักรไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่สร้างปราสาทหินอันยิ่งใหญ่ เช่นนครวัด นครธม และปราสาทอื่นๆอีกมากมาย คำว่าขอมในบริบทไทยโบราณ จึงมักหมายถึงชนชั้นปกครองที่มีอารยธรรมสูง ได้รับอิทธิพลฮินดู พุทธจากอินเดีย ซึ่งอาจประกอบด้วยหลายชาติพันธุ์ ไม่ใช่แค่ชนชาติใดและชาติพันธุ์เดียว แล้วความแตกต่างระหว่างขอมกับเขมรคืออะไร นักประวัติศาสตร์บางส่วนเชื่อว่าขอม ในความหมายที่ไทยใช้ ไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่บรรพบุรุษของชาวเขมรในปัจจุบันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชนชั้นปกครองที่ผสมผสานเชื้อสายและวัฒนธรรม รวมถึงอาจจะมีชนพื้นเมืองอื่นๆที่อยู่ในเขตอิทธิพลของอาณาจักรขอมด้วย ในขณะที่เขมรในปัจจุบันมักจะหมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาเขมร และมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มชนที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมโบราณนั่นเอง แล้วประเด็นนี้ทำไมถึงสำคัญ ประเด็นก็คือขอมไม่ใช่เขมร กลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและมักถูกยกมาถกเถียง โดยเฉพาะเมื่อมีการพูดถึงการอ้างสิทธิ์ในมรดกทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นโขนสถาปัตยกรรมหรือศิลปะต่างๆ ถ้าเรามองว่าขอมคือกลุ่มชนผู้สร้างอารยธรรมยิ่งใหญ่ในอดีต ซึ่งมีอิทธิพลแผ่ขยายไปทั่วภูมิภาค และมีชนหลากหลายกลุ่มเข้ามามีส่วนร่วม การอ้างสิทธิ์ว่าวัฒนธรรมนั้นเป็นของชนชาติใดชนชาติหนึ่งโดยสมบูรณ์ ก็อาจจะดูเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินไป เพราะในความเป็นจริงอารยธรรมและวัฒนธรรมในสุวรรณภูมินั้น มีการผสมผสานและรับอิทธิพลซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นจากอินเดีย จีน หรือจากกลุ่มชนดั้งเดิมต่างๆ ดังนั้นการทำความเข้าใจว่าขอมในบริบทประวัติศาสตร์ไทยโบราณ อาจจะมีความหมายที่กว้างกว่าเขมรในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามองประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมร่วมกันได้อย่างเปิดกว้างและรอบด้านมากขึ้น และอาจจะช่วยลดความขัดแย้งที่เกิดจากการตีความประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันได้บ้างครับ